สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ นี่ถ่ายมิวสิกวิดีโอครับของอีหลาโซเฟียครับ จากทีมงานน้ำเพชรสตูดิโอครับ มารอติดตามครับ เดี๋ยวพุละเซตพุละครับตั้งสิปล่อยทีเซอร์หรือว่าปล่อยมิวสิกออกให้เบิ่งไปเบิ่งโอ้ครัวไม่หวือได้อะไรกินคะลูกสาว พระอินทร์บอกแล้วนะ กินเยอะๆ ได้ไปเกิดเป็นเมืองยักษ์ ไปเบิ่งบรรยากาศหน้างานครับพี่น้องครับ เป็นจังไหนแล้ว ตอนนี้ครับพี่น้องครับ เป็นจังไหนแล้วบรรยากาศหน้างานปาดแตกมุนมด
แตกแล้วมือแรงก็แตกแค่แบบเหยียบไปเที่ยงตึ้งๆสองสามเที่ยไปแล้ว
เออแตกแค่พี่ครับบรรยากาศหน้างานพี่น้องครับ โอ้บรรยากาศหน้างานพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาแรงครับพี่น้องครับ ทีมงานตอนนี้ครับเป้ปาดพระเอกห้าเด็กดักสักหลอกเก่งเหรอวะฮะคือยังสักหลอกเก่งเหรอวะพระเอกห้าเด็กดักไหมโอ้สุดยอดเลยสักหลอกเก่งอีหลีวะนี่แหละครับ ทีมประดับครับ ของพญานาคใกล้สิเสร็จแล้วครับนี่ครับมาเป็นกำลังใจพญานาคเด้อผู้สาวมือแรงมาเป็นกำลังใจพญานาคเนี่ยสาวส่งสาวซามาเป็นกำลังใจให้นี่ป๋ายิ้มเนี่ยเนาะครับทีมงานประดับครับกำลังขึ้นสิแล้วแล้วครับตึกคางลำโพงนี่คือสิพอได้นอนเอาดอกมือแรงนี่ <laughs> ตึกนี่ครับคือสิบ่ได้นอนดอกกระจกน่ะสิมีแตกเอามือแรกนี่หันใส่เลยครับหันใส่สถานีรถไฟพร้อมพี่น้องเอ้ยหันดอกลำโพงใส่สถานีรถไฟพร้อมเลยนี่มือแรกมาพี่น้องอยู่ที่รามคำแหงครับร้อยแปดสิบเจ็ดทับหนึ่งครับทางเข้าของวัดเพ็งใต้ครับนี่ครับวัดเพ็งใต้รามคำแหงครับมือแรงผู้ใดผู้ใดมากก็อย่าลืมอย่าพลาดครับ หลังจากที่เมื่อวานได้ส้มฟรีแล้วครับพี่น้องครับ มือแรกนี่ก็มีกลุ่มปิดเด้อบัตรราคาสองร้อยแปดบาทครับมือแรกครับ หลังจากที่เมื่อวานได้ส้มฟรีแล้วมือนี้ก็ขอขายบัตรขายตั๋วเนี่ยตัวเออมือแรกครับ บัตรราคาสองร้อยแปดบาท ซื้อผู้ใดจะซื้อได้วันก็ได้นะครับว่าไงครับมื่อไหร่สวัสดีครับ
สองร้อยแปดบาทนี่มื้อแรงนี่พี่เพชรสารัตมาครับ
ครับ
อีกมือหนึ่งใส่ชุดเพชรบ่ครับ
ครับ ใจสุดเพชรบวกกับศิลปินอีกท่านหนึ่งน้ำ
อ่าคำมอด
ขมอดนะ
คำมอดคำหมากบินนะครับ
ครับครับ
กับสองสาวสองสาวนี่มานำบ่
แมน
แถมสองสาวอีก
แมนมาไหมมาเปล่ากกขาขาวเงาเงาอาดลาด
โอ้ เอาบ่เอาบ่นั่นเตี่ย
เอาบ่
โอ้มื้อแรกเขาจะถามมาเนาะ
เอาบ่ เออถามมาเนาะ
<laughs>
เอาบ่
ฮะ
เอาบ่
เอามาแล้วนะ
เออบ่ก็โง่แล้วแต่มาตี
ฮะ
บ่ก็โง่แล้วมาตี
โอ้ไปบวชแล้วนะ
เออ ฮะ แต่กำไรตัว
ได้กำไร
กำไรยังไง
เอาแขกรับเชิญสองคนบวช
อ่า
แล้วก็ จบจากหมอลำแล้วไปต่อได้อีก
ก็ใส่
ทางเคียบ
ฮะ
ลมแล้วจะต่อยกูเบิดเดี๋ยววะ
กำลังเร่งรีบอยู่ครับนี่ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมือแรงครับ สถานที่อาจสิคับแคบสำหรับหมอลำครับแต่ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ สถานที่นี่บอกว่าจุได้อยู่ครับ พอๆกันครับหมอชิดแหละผมว่าไงก็หมอชิดอีกนิดนึงนะครับ มือแรกนี่ครับอย่าลืมอย่าพลาดครับพี่น้องครับ มารวมเป็นกำลังใจให้ครับ คาราวานของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ เออ เย็นนี้ เจอกันแน่นอน ทั้งรางครับพี่ครับ ทั้งราง โอ้เขาแจกน้ำแจกนุ่งครับ วันนี้วันเกิดนะครับวันเกิดน้องมานะเพชรบ้านแพงนะครับเหมาน้ำหลังเวทีเหมาน้ำ แม่สุภาพนะครับแจกทีมงานนะครับทั้งคอนวอยแดนเซอร์แหละครับ แจกอย่างเดียวครับมือแรงครับนี่ ยามแรงครับแจกอย่างเดียวครับพี่น้องครับ
ผมได้แล้วผมได้แล้วผมได้แล้ว
โอ้หัวหน้า เป็นยังไงมือนี่สถานที่
สุดยอดเลยครับ
สุดยอด แต่ก็เฮ็ดได้เสมอ
ได้ครับแต่สาแน่เมื่อยแน่
สาแน่เมื่อยแน่เนาะ
รถมันโยกมาได้เข้ามาได้
มันเข้ายาก แล้วก็ออกยาก เวลาเฮ็ดแล้วก็ โอ้ย
เฮ็ดแล้วก็ที่ออกก็ออกมาได้ไอ้คนที่เข้าก็เข้ามาได้
ก็เข้าบ่ได้เออ
ก็เลยยาก
ยากนิดหน่อย มือแรกแต่ว่าท่านแน่นอนครับ ท่านทำการแสดงแน่นอนครับมือแรกครับ ท่านแน่นอนอีหลีครับเพราะว่า ระบบทุกระบบรู้สึกว่า ไปแล้วครับบ่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เหลือก็คือทีมประดับไฟ ไฟก็ลงเรียบร้อยเหลือแต่ขึ้นครับ ทีมประดับก็แล้วแล้วนะครับฉาก แอล อี ดี ก็เริ่มแล้วนะครับ เริ่มติดตั้งแล้วนะครับ แอล อี ดี ก็เด่น นะครับ จากนั้นก็สิเป็นติดระบบไฟนี่นะครับนี่ยางเริ่มยางติดตัวข้านก่อนนะครับ ระบบไฟนะครับ ติดเรียบร้อยบัดนี้ก็จัง สิเป็นทีมงานของอาจารย์นักดนตรีครับนำเครื่องเสียงขึ้นมาติดตั้งหรือมาเทสครับ โอ้ ต้องลางเขาแจกน้ำแจกนุ่งยูทูบเบอร์หลายโพด เอาบลงไปดอก เอาเก็บภาพมุมบนครับ Bird Eye View Shot ครับในเบิ้ง ดูแล้วครับ เจ้าของวันเกิดครับน้องมานะเพชรบ้านแพงครับ น้องมานะครับ
แม่ครับฝากไปติดตามช่อง แม่ครับแล้วก็ฝากติดตาม ช่องน้องมานะนะแม่ครับ มานะลำเพลิน Official
<laughs> กำลังให้สัมภาษณ์กันอยู่ข้างล่าง บรรยากาศมุมมนครับนี่ครับโอ้ลายล้อมไปด้วยตึกครับ มารอเบิ่งครับมื้อแลงครับ สถานที่แห่งนี้ครับ ครั้งแรกครับที่สาวน้อยมาลงนะครับ สถานที่แห่งนี้ แต่ฝั่งตรงข้ามพูดนะครับ เป็นล่ามร้อยแปดสิบนะครับ ที่เคยทำมาที่เคยสาวน้อยเคยมาทำการแสดงนะครับ ทั้งล่ามร้อยแปดสิบนะครับ เยื้องๆนะครับเยื้องๆกับรามร้อยแปดสิบนะครับพี่น้องครับ เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้เด้ออย่าลืมอย่าพลาดแล้วกันครับพี่น้องครับซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ครับ บัตรราคาสองร้อยแปดบาทนะครับ เออ บัตรราคาสองร้อยแปดบาทนะครับพอได้ซื้อรายวันก็ได้นะครับทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ เงื่อนไขเดิมเหมือนเดิมนะครับเออศิลปินรับเชิญนะครับ อ้ายเพชรสหรัฐนะครับบวกกับคำมอดนะครับเอาไหมเอาเปล่านะครับแล้วก็ มืออื่นครับอย่าลืมอย่าพลาดที่กิมซ่าครับรังสิตนะครับ ไอแม่นมาริวันตัวมืออื่นนี่สิมาพบปะพบพ่อนะครับ พ่อพ่อแม่แม่นะครับมืออื่นครับ คลิปนี้ฝากไว้สักนิดแล้วกันครับพี่น้องครับโอเคครับสวัสดีครับ